จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จากโครงการมอบทุนการศึกษาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นางสาวนุชนาถประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระราชธีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย รองเจ้าคณะภาคสอง เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ คณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมที่โดมอเนกประสงค์วัดพนัญเชิงวรวิหาร อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในพิธีมอบทุนการศึกษาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากโครงการมอบทุนการศึกษาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สืบเนื่องจากการที่พระสงฆ์มีบทบาทต่อการจัดการศึกษา เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลและอุดหนุนช่วยเหลือการจัดการศึกษา นอกจากด้านศาสนศึกษาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นขบวนการพัฒนาประชากรของประเทศ สำหรับการคัดเลือกผู้เข้ารับทุนการศึกษา จัดคัดเลือกให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดี มีคุณธรรมจริยธรรม แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์กำหนดจัดพิธีการมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม ครั้ง รวมผู้เข้ารับทุนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ